สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง God Rolling Thailand วันนี้ พามาดูงาน งานเชื่อมอาร์กอนนะฮะเกือบทั้งใบนะครับใบนี้ เป็นงานเลมิลเลอร์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อู่โอ๊ตเจริญนะครับ นี่ครับ เป็นงาน อันนี้นาคอนนะครับ งานเลมิลเลอร์นะครับเนี่ย ใบนี้น่าจะเป็น ของพี่สานะครับ รถเกี่ยว ทีมงานรถเกี่ยวข้าวทางวังน้ำเปรี้ยวนะครับ งานเนียนครับใบนี้ จะเป็นงานอาร์กอนซะทั้ง ทั้ง ทั้งเกือบทั้งหมดนะ ผู้ติดติดขัดต้องขออภัยด้วยนะครับ ดูรอยเชื่อม ยอดอยู่ ดูรอยเชื่อมฮะ นี่ต่อหม้อนะครับเนี่ย เป็นงานอาร์กอนนะ โชว์ได้เลยนะครับนี่ใบนี้ ดูเลยแกน ดูข้างในครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม